สวัสดีครับนักศึกษาขอต้อนรับสู่ความเป็นสวนดุสิตนะครับในหน่วยการเรียนที่สองเรื่องอาคารสถานที่แล้วก็แนวคิดในการออกแบบวันนี้นะครับผมมีวิทยากรก็คือรองศาสตราจารย์พิเชษฐ์สุนทรโชตินะครับจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับต้นหมากรากไม้สิ่งแวดล้อมและภูมิสถาปัตย์ของสวนดุสิตนะครับจะเห็นว่าภูมิสถาปัตย์นั้นก็คือแปลได้สองอย่างนะครับในความหมายของผมก็คือภูมิที่แปลว่าถิ่นที่อยู่และอีกอย่างหนึ่งก็คือความภาคภูมิใจของคนสวนดุสิตเพราะว่าสวนดุสิตเนี่ยถือว่า
ครับ
มีการจัดภูมิสถาปัตย์แบบ จัดอาคารทั้งหลายแบบ complex คำว่า complex ก็คือเป็นเมืองที่มีการเชื่อมต่อกันนะครับของอาคารต้นไม้ถึงแม้ว่าจะมีอาคารเยอะแต่เราจะมีการแทรกต้นไม้ให้มีความรู้สึกว่ามันบังตัวอาคารและเกิดความรู้สึกรื่นรมต้นไม้สำคัญของในสวนดุสิตเนี่ยนะครับอาจารย์ก็มีหลายต้นอย่างเช่นต้นโพ
ต้นโพ
นะครับแล้วก็ ต้นไม้ที่เป็นลักษณะของแนวประยุกต์อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นต้นไม้แนวตั้ง
ครับ
นะครับรวมถึง ต้นไม้ที่เป็นผลไม้ต่างๆอย่างเช่นหน้าหอประชุมเนี่ยก็จะมีส่วนของที่เป็นต้น ส้มโอนะครับหรือตรงลานโพก็จะมีส่วนที่เป็นต้น มะปรางนะครับลักษณะอย่างนั้นก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับอันนี้ก็ แสดงให้เห็นว่าสวนดุสิตถึงแม้ว่าจะมีตึกเยอะแต่ก็พยายามจะสอดแทรกความเป็นต้นหมากรากไม้ลงไปนะครับอันนี้ถึงดูว่า อาคารถ้าถ้านับอายุต้นไม้เนี่ย สวนดุสิตเรามีอายุมากนะครับเพราะต้นไม้เราเนี่ยต้องแหงนหน้าดูทุกต้น
ครับ
ความสวยงามของบรรยากาศความร่มรื่นเนี่ย ยังไงดีครับอาจารย์พิเชษฐ์
คือในมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเนี่ย ถ้าเราเห็นว่า ความงดงามที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะตัวสถาปัตยกรรมอย่างเดียวนะครับสิ่งที่จะช่วยสนับสนุนสถาปัตยกรรมให้งดงามก็คือในเรื่องของการใช้ ประดับด้วยต้นไม้
ครับ
เราจะเห็นความหลากหลายที่เป็นพืชพันธุ์ต่างๆของบรรดาต้นไม้เนี่ยในสวนดุสิตเนี่ยมีความหลากหลายเยอะมาก
ครับ
โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ขนาดกลางต้นไม้ขนาดเล็ก
ครับ
มี ผสมผสานทุกอย่างลงตัว เราจะเห็นว่าความงดงามที่เกิดขึ้นจากการจัดวางซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของการจัดต้นไม้ให้เหมาะสมและสอดคล้องสัมพันธ์กับตัวอาคารด้วยรวมถึงบริบทในพื้นที่ของสวนดุสิตทั้งหมด
ครับ
เราจะเห็นพื้นที่ตรงนี้ถูกประดับตกแต่งด้วยต้นไม้ทั้งหมดเลย
ครับ
มันจะช่วย สร้างความงดงามและสร้างสุนทรียะ พอมองไปที่สถาปัตยกรรมแล้วเนี่ยลักษณะที่เป็นโครงสร้างที่มีความแข็งแรงมีความมั่นคงเมื่อประกอบด้วยตัวที่เป็นการประดับด้วยต้นไม้ในลักษณะต่างๆเราจะเห็นความนุ่มความซอฟต์การที่
ไปลดความแข็งของตึก
ช่วยด้วยรวมถึงความงดงามที่ส่งทำให้สถาปัตยกรรมนั้นมีความงดงามมากขึ้น
ครับ ครับผม
ครับผม
ก็วันนี้นะครับเนื่องจากอาจารย์พิเชษฐ์เป็นศิลปินสีน้ำที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับเราก็เลยอยากให้อาจารย์พิเชษฐ์ลองวาดสีน้ำที่ให้เห็นความรู้สึกและบรรยากาศแรงบันดาลใจจาก บรรยากาศของสวนดุสิตดูสักรูปหนึ่งครับ
ผมเข้ามาในสวนดุสิตเนี่ยผมก็จะเห็นต้นไม้อยู่อย่างนึงซึ่งมันมีดอกสีสวยมากเลย
ครับ
ก็คือดอกเฟื่องฟ้า
อ่าเป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งสัญลักษณ์ของเราด้วย
เพราะนั้น มัน มันจะเห็นดูประดับทุกจุดเลยของสวนดุสิต
ครับผม
พอเดินไปที่ไหนก็จะมีความสดชื่นมีความสบายใจ
ครับ
และอย่างหนึ่งคำว่าเฟื่องฟ้าเนี่ยมันก็มีความหมายในตัวด้วยที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเจริญงอกงาม
ครับผม ครับผม
มันดูฟูเฟื่อง
อ่าเป็นอย่างนี้ครับศาสตราจารย์มณีรัตน์จันทปรินทร์ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ทางด้านศิลปะประดิษฐ์ของสวนดุสิตท่านบอกว่าเฟื่องฟ้าเนี่ยไปอยู่ที่ใดก็ตามเวลามันเขาจะออกดอกหรือเขาเจริญเติบโตเนี่ยเขาจะขึ้นไปเหนือต้นไม้ชนิดอื่นอยู่เสมอ แล้วสามารถจะขึ้นต่อให้สูงขนาดไหนก็สามารถจะขึ้นคลุมต้นไม้ชนิดอื่นไปก็คือเจริญงอกงามแล้วก็เหนืออยู่มีชัยชนะเหนือคนอื่นเขาเสมอ
เยี่ยม
บอกอย่างนั้นครับผม
โดยเฉพาะชื่อนี่ก็น่าสนใจมาก
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะสาธิต อารมณ์ความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมที่เข้ามาสัมผัสในมหาวิทยาลัย <coughs> เอาเป็นว่าในลักษณะการสื่อสารของผมนี่ก็คือความงดงามจากความรู้สึกที่เห็น ดอกเฟื่องฟ้า
ครับ
ซึ่งมีอยู่มากมายอยู่ในสวนดุสิต
ครับ
และผมก็จะหยิบเอาแรงบันดาลใจความรู้สึกตรงนี้เอามาถ่ายทอดเป็นภาพเขียน
ครับผม
ในลักษณะสไตล์แบบ Impressionist
ครับผม
นะครับ Impressionist ในที่นี้ก็คือความรู้สึกประทับใจกับธรรมชาติแวดล้อมนะครับ
ธรรมชาติต่างๆนะครับ
ทีนี้เนี่ยในวิธีการถ่ายทอดของผมจากความรู้สึก ที่ไปเห็นดอกไม้ที่เป็นต้นเฟื่องฟ้าในมหาลัยผมจะแสดงความรู้สึกที่มันเป็นเรื่องของสีสัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมจะไม่ยึดในเรื่องของความเหมือนจริงในลักษณะการถ่ายทอด
ครับ
แต่ผมจะสื่อสารให้เห็นถึงความสุขความสบายใจความงดงามในเรื่องของสี
ครับ ครับ
นะครับ
ดูแป๊บเดียวแต่ว่ากินใจไปนาน
ครับประมาณนั้นเลยครับ
ครับผม
ดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยมันมี <coughs> ความงดงามในเรื่องของสีก็จริงอยู่นะฮะแต่สิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกถึงความน่าสนใจก็คือในความ อ่อนหวาน ความประสานกลมกลืนของตัวดอกที่มันมีความพลิ้วไหวมีลักษณะที่เป็นเถาเลื้อย
ครับ
เป็นลักษณะที่ทำให้รู้สึกพอมองไปแล้วมันมีความเคลื่อนไหว
ครับ
มันมีความอ่อนหวานมีความอ่อนนุ่มในขณะเดียวกันสีของมันทำให้รู้สึกถึงการปะทะ มันผ่อนคลายมันมีความรู้สึก ยินดีปรีดาจากอารมณ์ที่ร้อนๆขุ่นๆมาบางทีดูดอกไม้แล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกสดชื่นขึ้น
สดชื่น ครับ
นะฮะตรงนี้ก็เป็นความรู้สึกที่เราได้เสพจากธรรมชาติ
ครับ
ที่เป็นดอกไม้สีๆอย่างนี้นะครับ
แล้วก็อ่าก็จะเห็นว่าในสวนดุสิตเองก็พยายามเอาดอกไม้ไปประดับตกแต่งเพื่อให้นักศึกษาเวลาหลังจากเรียนมาบางเรื่องเครียดๆหนักๆก็รู้สึกสดชื่นเช่นเดียวกันครับผม
ใช่ใช่ ความรู้สึกของผมเนี่ยในการเขียนตรงนี้ ผมจะสื่อสารออกมาให้มันมีสีสัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกในการถ่ายทอดของผมมันก็จะประกอบไปด้วย ในเรื่องของสีเป็นเป็นสำคัญ เราจะเห็นว่า <coughs> ดอกเฟื่องฟ้าที่ เราสัมผัสความงามเนี่ยมันจะมีการกระจายของดอกเป็นพุ่มใช่ไหมเป็นลักษณะของทรงพุ่มแล้วเลื้อยไป
ครับเป็นพุ่มเป็นช่อแล้วก็เลื้อยอยู่บน
ใช่ ส่วนที่ด้านบนเนี่ยเราก็
อากาศ
ทำให้มันมีลักษณะของการเคลื่อนไหวมีความพลิ้วไหว
อ่า นะครับ ดูดูเป็นช่อแล้วนะครับ
เป็นช่อฮะเป็นช่อ
อ่าเป็นช่อแล้ว
ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะสร้างสรรค์ยังไงให้ให้อารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันออกมา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในในการถ่ายทอดความงดงามในเชิงศิลปะเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปเขียนแล้วเหมือนจริงก็ได้
ใช่ครับ
โดยหลักสำคัญการถ่ายทอดอารมณ์สุนทรียะก็คือเอาอารมณ์ภายในที่รู้สึกจากสิ่งแวดล้อมนั้นออกไป
ที่รู้สึกที่เห็นครับผม
นะครับ ตรงนั้นเป็นปัจจัยหลักหรือส่วนสำคัญในเรื่องการสื่อสารมากกว่า
ครับ จะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ จะเส้น จะสี นะครับ แต่ในกรณีนี้อาจารย์พิเชษฐ์เห็นความสวยงามของสีเป็นหลักนะครับ อ่า จะเริ่มเป็นช่อ สีสันสดใสแล้วครับ
ตรงนี้ผมแทนค่าในส่วนที่เป็นตัวดอกนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยองค์ประกอบใน <coughs> ความเป็นต้นไม้มันก็คือมันจะต้องมีกิ่งมีก้านมีใบใช่ไหมฮะเป็นองค์ประกอบ
มีกิ่งก้านแล้วก็ใบครับ
ใบในธรรมชาติของ ดอกไม้ใบไม้ทุกชนิดเนี่ยมันไม่ใช่สีเขียว แบบเขียวดิบๆเราก็จะมีการผสมสีทำให้มันมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ครับ ครับ บางชนิดใบอ่อนก็ออกสีแดงหน่อยมีการผสม
ใบอ่อนใช่ ใช่
นะครับ บางชนิดก็ออกเหลืองหน่อยก็มีครับผม
ใช่ครับ พู่กันตัวนี้นี่เอามาใช้เป็น วิธีการหรือทางเทคนิคในเรื่องของการสร้างสรรค์นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนเราเราสื่อสารในการเขียนภาพหรือทำงานทางด้านศิลปะเนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิคหรือหรือวิธีการกระบวนการการสื่อสารของเรามากกว่า
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเขียนแต่ละคนด้วยนะ
ครับผม เริ่มเห็นมีใบแล้ว รู้สึกว่าดอกเฟื่องฟ้าจริงๆนะ เพราะว่าอยู่สูงขึ้นไป นะครับ บนฟ้าเลยทีเดียว
ทีนี้ <coughs> องค์ประกอบของต้นไม้เนี่ยเมื่อเราใส่ดอก ใส่ใบ มันก็ยังจะต้องมีอะไรฮะลำต้นกิ่งก้านใช่ไหมครับ
ลำต้นใช่ครับ
เราก็ใส่ลงไป ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับจินตนาการของเรา
ครับ จะเห็นว่าเริ่มมีกิ่งแล้วนะครับเริ่มมีกิ่ง แล้วก็สวยงามทีเดียวสีสันนะครับ ได้ความรู้สึกอารมณ์ของดอกเฟื่องฟ้านะครับที่เวลาออกดอกเยอะๆเนี่ยโอ้โหสีดอก จะสีเป็นสีของดอกนั้นทั้งต้นจะแดงจะ ม่วงจะเหลืองหรือจะส้มเนี่ยครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นทั้งต้นนะครับเวลาออกมานะครับ
ใส่กระถางให้เขาหน่อยก็ได้เนาะ
อ่า
อืม
แบบที่อาจารย์พิเชษท่านเห็นในสวนดุสิตนะครับต้นไม้เราต่อให้อยู่ในกระถางก็ยังงดงามนะครับท่านอธิการบดีเคยพูดไว้ว่าท่านอธิการบดีรองศาสตราจารย์ดรศิโรจน์ผลพันธินเคยพูดไว้ว่าต้นไม้เรานะครับไม่เคยปล่อยให้ใบร่วงโรยถึงพื้นคนสวนดุสิตจะเก็บก่อนที่ใบนั้นร่วงโรยถึงพื้นเสมอนะครับแปลว่าสวนดุสิตมีความรักสะอาดแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมอย่างดีมากครับ เหมือนกระถางต้นกระถางดอกเฟื่องฟ้าที่อยู่ตามทางเดินที่นักศึกษาได้พบเห็นเลยนะครับ นี่ดอกกำลังเต็มต้นเลยครับ
เงาไปนิดนึง
อ่าใส่เงาไปนิดนึง สวยงามเลยครับ
ก็ ประมาณนี้นะ
ครับผม
ประมาณ
อ่า เห็นไหมครับก็จะเห็นว่า เหมือนดอกเฟื่องฟ้าที่กระจายอยู่มันจะออกดอกแล้วก็กิ่งก้านแผ่กระจายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ในกระถางที่เราพบเราเห็นเราเราเดินมา ทุกที่นะครับในสวนดุสิตก็เป็นมุมหนึ่งที่ที่คุณจะได้เห็นนะครับในบรรยากาศของสวนดุสิต ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนก็ตามสวนในสวนดุสิตเนี่ยครับก็จะมีความงดงามเสมอนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีตึกเยอะแยะมากมายแต่เราก็ไม่เคยลืมที่จะเอาต้นไม้เป็นเหมือนสีสันไปแต่งแต้มให้ตึกนั้นดูบรรยากาศสวยงามมากขึ้น
ครับ
อาจารย์จะวาดโชว์อีกรูปหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ย
แต่ว่าโชว์อีกสักรูปหนึ่งเป็น
ครับ
เป็นดอกไม้ ในความรู้สึก
ครับ
คือดอกกุหลาบ
เอาดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบในมหาวิทยาลัยเรามีไหมครับ
อ่า
ก็เห็นอยู่เหมือนกันนะ
เห็นอยู่เหมือนกันครับ
เห็นอยู่เหมือนกันแต่ไม่ได้มาก
คือจะบอกว่าอาจารย์พิเชษนะครับเป็นศิลปินผู้วาดดอกกุหลาบได้สวยงามแล้วก็ได้ ราคาสูงมากนะครับต่อหนึ่งภาพนะครับวันนี้ก็ อาจารย์พิเชษจะวาดดอกไม้ให้ดูอีกหนึ่งดอกนะครับให้เห็นว่าสวนดุสิตเองนั้นครับมีทั้งบรรยากาศต้นไม้ดอกไม้ ให้คุณได้สร้างความรื่นรมย์เชิญอาจารย์พิเชษครับ
ครับผม ดอกไม้เนี่ย <coughs> มันมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งที่หลายๆคนผมคิดว่าตรงกับผมเหมือนกันก็คือมันเป็นความรู้สึกที่บอกถึงความ งดงาม ความหมายถึงความอ่อนนุ่มอ่อนหวานที่มีอยู่ในจิตใจสังเกตไหมคนที่ชอบดอกไม้เนี่ยก็จะมีอารมณ์ประมาณนั้น
ครับ
คือมีความรู้สึก อ่อนหวานอ่อนไหว แต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้ดูเหมือนกับก้าวร้าวนะแต่มีอารมณ์ความรู้สึกอย่างเนี้ยแฝงอยู่ด้านใน
ครับผม ครับ
นะ
ก็ เป็นดอกไม้ในความรู้สึกนะครับ ให้เป็นเหมือน อ่า ของแถมพิเศษที่อาจารย์พิเชษฐ์มอบให้ เป็นพิเศษนอกจากการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังเห็นว่าธรรมชาติแวดล้อมเนี่ย เมื่อใดก็ตามนั้นที่มันเข้าซึมเข้าไปสู่จิตใจของผู้คนนะครับ จะช่วยทำให้จิตใจอ่อนโยนขึ้น ช่วยทำให้เกิด ความรู้สึกสดชื่น ช่วยผ่อนคลายนะครับ ในสวนดุสิตจึงจะเห็นว่ามีต้นหมากรากไม้ ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะโดยคอนเซปต์หรือแนวคิดในการสร้างวังนี้ตั้งแต่เดิม แล้วก็ปัจจุบันผู้บริหารก็ไม่เคยทิ้ง ความเป็นแนวคิดของการที่เป็นสวน นะครับ ในสมัยรัชกาลที่ห้าจนถึงปัจจุบันก็ยังคง สร้างยังคงปลูกต้นไม้ให้ประกอบกับอาคารและลดทอนความรู้สึกของอาคารที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ดูเยอะนะครับ แต่กลายเป็นความรู้สึกถึง อาคารที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ล้อมรอบอาคารนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกัน มีใบแล้วนะครับ วันนี้เห็นเป็นดอกเลยนะครับ ชัดเจนเลย สีสัน คือศิลปะนะครับ ความรู้สึกไม่จำเป็นจะต้องตัดเส้นเก็บให้เป็นรายละเอียดชัดเจน นะครับ ก็สร้างความงดงามได้ นี่คืออาจารย์พิเชษฐ์ท่านอยู่ใน สวนดุสิตนะครับ ท่านก็เลยเกิดจินตนาการถึงความงดงามของสิ่งต่างๆได้มากนะครับ เพราะว่าเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งให้กับ คนที่เข้ามาทำงานแล้วก็เรียนรู้ในสวนดุสิตครับ
เวลาผมเขียนรูปเนี่ย <coughs> โดยเฉพาะการเขียน ที่เราต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง ผมจะจับเอาอารมณ์ความรู้สึกของสิ่งนั้นเป็นสำคัญ
ครับ
อย่างเช่นเราเขียนดอกไม้ ความรู้สึกที่มันออกมาจาก ตัวดอกไม้คือเรื่องของสี เพราะนั้นเราก็จะสนุกกับเรื่องของสี
ครับผม ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องการถ่ายทอด
ครับผม
สักสามดอกพอนะ
ครับผม
<coughs>
นี่ก็เห็นเป็นกลุ่มเป็น
ครับ
ดอกแล้วนะครับเนี่ยแค่ตัวสีที่มันลงรายละเอียดเนี่ยมีชั้นมีตัวที่เป็นกระเปาะอยู่ตรงกลางของดอกกุหลาบแล้วนะครับ เผื่อใครเห็นบรรยากาศของสวนดุสิตนะครับสวยงามนอกจากจะถ่ายรูปแล้ว ก็ลองวาดภาพมุมต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราเห็นมีความสวยงามนะครับในสวนดุสิต เพื่อเป็น สร้างหรือเป็นกิจกรรมหรือการผ่อนคลาย นะครับยามที่เรียนมา เครียดๆนะครับก็ได้ก็จะเกิดความ สุนทรีเกิดขึ้นในจิตใจนะครับ
ใช่ครับ คืองานศิลปะเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราผ่อนคลาย นั่นสิ่งสิ่งสำคัญเลยนะครับในขณะเดียวกันที่เราทำงานศิลปะเนี่ย เราก็รีแลกซ์ไปด้วย
ครับผม
ไม่ตึงเครียด
ครับ
บางทีภาวะ สิ่งที่เราเผชิญอยู่ใน
รอบข้างในเมืองหลวง
ทุกๆวันนะ
ครับผม
มันต้องใช้ศิลปะบำบัด
ครับ
ก็จะดี
ครับ อันนี้มีดอกตูมแล้วนะครับ การออกแบบสถานที่ต่างๆเนี่ยครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะได้แรงบันดาลใจมาจากบรรยากาศธรรมชาติ ทั้งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็ทั้งธรรมชาติที่เกิดขึ้นจาก ตัวธรรมชาติเองตัวที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะครับ
ใช่
ก็ เป็นแรงบันดาลใจในการ สร้างสรรค์ผลงานต่างๆมากมายในสวนดุสิตก็เช่นเดียวกันนะครับ เรามักจะใช้ทั้งแนวคิดจากธรรมชาติและแนวคิดในงานศิลปะที่สร้างสรรค์ไว้โดยคนรุ่นก่อนนะครับมาเป็นตัวก่อสร้างให้เกิด รูปสถาปัตยกรรมและภูมิสถาปัตยกรรม ที่หล่อหลอมนักศึกษาสวนดุสิต ให้เป็นบุคลิกที่มีความเป็นคนในสังคมเมืองแต่ไม่ได้ทิ้งธรรมชาติแวดล้อมใดๆเลยครับ มีกิ่งก้านแล้วนะครับ
อันนี้ผมเขียน <coughs> แบบปล่อยๆให้ดูเนาะเพราะว่า
ครับเขียนแบบ
เราเอาอารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นเป็นเป็นสำคัญ
ครับ ครับ อ่านะครับชัดเจนละหนึ่งดอก นะครับ หน้า นะครับ เห็นเป็นกลีบดอกชัดเจนขึ้นมาแล้วครับ โอเคเลยครับอาจารย์
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับผม อ่าก็จะ เป็นแรงบันดาลใจของคนที่ทำงานในสวนดุสิตนะครับจะเห็นว่าบรรยากาศแวดล้อมของคนในสวนดุสิตเนี่ย
ใช่
อ่าถึงแม้ว่าจะดูมีตึกเยอะแต่ก็ยังมีธรรมชาติที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ
อาจารย์พิเชษก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่มาทำให้เห็นว่าธรรมชาติในสวนดุสิตหรือสิ่งแวดล้อมในสวนดุสิตเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในสวนดุสิต
ใช่
ที่จะหล่อหลอมบุคลิกภาพหล่อหลอมสิ่งต่างๆในสวนดุสิตเนี่ยครับมีการดึงบรรยากาศสถานที่ต่างๆเนี่ยเข้ามาจัดสร้างอาคารหรือการออกแบบอาคารอยู่หลายที่อย่างเช่นที่ศูนย์สุพรรณบุรีท่านอธิการก็เคยบอกว่ามีการออกแบบบอกว่าพระจันทร์เนี่ยเต็มดวงเนี่ยดูที่สวยที่สุดดูที่ศูนย์สุพรรณเขาบอกมีอาคารนะครับที่มีกระจก
ใช่
นะครับเขาบอกมีพระจันทร์ถึงสามดวงดวงที่หนึ่งคือพระจันทร์จริงๆ
ใช่ ใช่
ดวงที่สองคือพระจันทร์ที่สะท้อนในน้ำ
ครับ
และกระจกที่ดีไซน์ออกแบบให้เฉียงเนี่ยครับไปรับเงาของน้ำที่มีดวงจันทร์อยู่เป็นดวงจันทร์ดวงที่สาม
นี้เราจะเห็นความชาญฉลาดในการออกแบบซึ่งคิดไว้ก่อนล่วงหน้า
ครับ ครับ
โดยเอาธรรมชาติที่มันมีอยู่
ครับ
ผสมผสานกับสิ่งที่เป็น architect ทั้งหลาย
ครับ
รวมถึงความเป็น องค์ประกอบโดยรวมเพื่อที่จะสะท้อนแนวคิดของผู้สร้าง
ครับ
ทำให้ไอ้สิ่งที่ มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นเนี่ยมันมีความงดงามมันมีความน่าสนใจ
ครับ
มันมีเรื่องเล่าตรงนี้น่าสำคัญน่าสนใจ
ครับผม
อีกอันหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นว่า ต้นไม้ในมหาวิทยาลัยเนี่ย ต้นสารพีใช่ไหมครับสารพีคู่ที่ปลูกอยู่
ใช่ครับสารพีคู่นะครับ
เราจะเห็นว่า ต้นเนี้ย มันมีความหมาย นะคือหนึ่งมันเป็นต้นไม้ขนาดความสูงค่อนข้างจะสูงพอสมควรประมาณสักสิบถึงสิบห้า
ครับผมเนี่ยครับต้นสารพีโก
ถึงสิบห้าเมตรด้วยซ้ำไป
ครับผม
นะครับ
สูงมากนะ
แล้วช่วงที่เขาจะออกดอกเนี่ยต้องใช้เวลาบ่มเพาะประมาณสักหกปีกว่าจะได้เห็นดอก
ครับ
แล้วดอกเขาเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมมากโดยเฉพาะ ความรู้สึกที่เป็นกลิ่นที่มันหอมเย็นๆไอ้ไอ้ไอ้อารมณ์ความรู้สึกของดอกเนี่ย พอเราเข้าไปสัมผัสโดยการสูดกลิ่นเข้าไปมันจะมีความ อ่อนนุ่มอ่อนหวานจิตใจอ่อนโยนในขณะที่เราสัมผัสเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า คนสมัยโบราณการปลูกต้นไม้ของเขาเนี่ยเขาก็จะต้องมีความเข้าใจ
ครับ
มีความรอบรู้
ครับผม
ต้นไม้ที่เขาปลูกเนี่ยก็จะต้องเป็นต้นไม้ที่ให้ประโยชน์
ครับ
คือการให้คุณ นะครับและการปลูกต้นไม้ที่ให้คุณโดยเฉพาะในการปลูกต้นไม้เนี่ยเขาก็จะมีเคล็ดวิชาเหมือนกันก็คือการปลูกในวันเสาร์
ครับ
เขาจะถือเอาวันเสาร์เนี่ยถ้าจะให้ ต้นไม้มีคุณคือต้นไม้ที่ปลูกมีคุณก็คือปลูกในวันเสาร์
ครับ
นะครับอย่างต้นสารพีเนี่ย ก็ต้องใช้ต้น ก็ต้องใช้กุลสตรีปลูก คือผู้หญิงปลูก
อ๋อ ครับผม
ใช่ไหมโดยโดยเคล็ดโดยเคล็ดของการปลูก เพราะสารพีเนี่ยก็เป็นชื่อของผู้หญิง
อืม ครับผม
อันนี้ก็เป็น โบราณโบราณที่เขายึดถือแล้วก็เป็นแบบอย่างในเรื่องของการ
อืม
ให้เขาเรียกว่าภูมิปัญญาความรู้ในเรื่องการปลูกต้นไม้
ครับ ครับ
อันนี้เราก็ต้องศึกษาไว้ด้วย
ครับผม
นะครับ
ขอบพระคุณอาจารย์พิเชษฐ์อย่างมากเลยครับนอกจากจะให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับ สวนดุสิต ดอกไม้บรรยากาศที่สร้างแรงบันดาลใจในสวนดุสิตและรวมถึงการหล่อหลอมบุคลิกภาพแล้วยังฝากเคล็ดดีๆไว้ด้วยช่วงนี้ก็ จากการเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงของการแนะนำใบงานครับขอบคุณครับ
ครับ